สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพุธนะกับคอนเทนต์นี้เล่าเท่าที่จำได้นั่นเองนะปวดสมองกันมา 61 EP แล้วจ้าเล่าเท่าที่จำได้สนับสนุนโดยเชียร์มันสะใจ @FC ไทยใครๆชอบเชียร์อย่าพลาด @FC ไทยของแท้ต้องมีเครื่องหมายแอดนำหน้าเอาก็ฝากไว้เช่นเคยนะกับแฮชแท็กยอดฮิตประจำเพจเจ๊ดำแล้วก็channel YouTube Jdumofficial เลยนะตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะเล่าเท่าที่จำได้นะก็คอมเมนต์เข้ามาอยากรู้เรื่องไหนเจ๊ดำจำได้จะเล่าให้ฟังนะจำไม่ได้ขออนุญาตผ่านและต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะส่วนหลากหลายเรื่องราวถามเข้ามาซ้ำแล้วเล่าไปแล้วไปย้อนดูเอาก็แล้วกันนะ60 EP ที่ผ่านมาตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่61 เรียบร้อยนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กันก่อนจะดูก็ได้นะจ๊ะแล้วก็แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เอ้ามาดูกันเลยก็แล้วกันเริ่มมาที่จิรวุฒิเดอะคอปอยากให้เจ๊ดำเล่าถึงทีมในกัลโช่เซเรียอาที่ปั้นนักเตะจนกลายเป็นระดับโลกหน่อยครับโอ้โหจริงๆต้องเท้าความกันแบบนี้เลยว่าฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยยุคที่เฟื่องฟูที่สุดนะถ้าเจ๊ดำดูมาเนี่ยนะคือยุค 90 จนสุดเขาเรียกอะไรมิเลเนียมมาสักหน่อยนึงอะเลยมิเลเนียมมานิดนึงประมาณ 2005 2006เนี่ยแถวๆนี้เริ่มขาลงแล้วเพราะว่าฟุตบอลอิตาลีเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการล็อกผลการล้มบอลเรื่องของมาเฟียลูกหนังอย่างที่ทราบกันดีในกัลโชโปลีที่เคยเล่าไปแล้วเนาะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องสภาพคล่องสภาพการเงินด้วยสนามคนดูไม่เต็มนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเป็นปัจจัยที่ทำให้ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยลดความนิยมลงแต่ช่วงที่พีคคือช่วงที่พีคจริงๆคือดีจริงๆนะพวกแกแล้วนักเตะระดับโลกเนี่ยก็ไปฉายแสงไปแจ้งเกิดที่นั่นตั้งแต่เป็นดาวรุ่งยันรุ่นแก่เลยก็เยอะแยะไปหมดเอาที่จำได้นะ2กลุ่มนี้ก่อนเลย3ทหารเสือดัต รุดแอนเฮกฟูกุลิตเฮ่แฟรงค์ไรกาดแล้วก็มาโก้ฟานบาสเทนของ AC มิลานนั่นเองแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นะส่วนอีก3คนอีกกลุ่มนึงคือคู่แข่งเลย3ทหารเสือดอยช์จากเยอรมันนั่นเองนะโลธามัตเทอุสอันเดรสเบรเม่นะแล้วก็เยอร์เกนคลินส์มันนั่นเองก็6คนนี้ชัดเจนว่าเป็นนักเตะระดับโลกจริงๆตอนที่เขาเล่นให้กับทั้งมิลานแล้วก็อินเตอร์นั่นเองนะก็ง่ายๆกุลิตฟานบาสเทนเนี่ยมีบาลงดอร์เป็นการันตีส่วนทางฝั่งของมัตเทอุสก็มีบาลงดอร์การันตีเบรเม่เองก็เป็นตัวหลักของทีมชาติเยอรมันตะวันตกในฟุตบอลโลก 90 ที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพนะก็ยิงประตูชัยในนัดชิงด้วยส่วนเยอร์เกนคลินส์มันเองก็เป็นยอดกองหน้าในยุค 90 เลยก็ว่าได้แฟรงค์ไลกาดของมิลานก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์โอ้นี่ถือว่า 6 คนนี้ถือว่าชัดเจนนะในเรื่องของความเป็นระดับโลกสมัยที่เล่นให้กับทีมในกัลโช่เซเรียอานะทีนี้แยกย่อยออกมาก็ต้องยกตัวอย่างระดับพวกท็อปทีมนะยูเวนตุสเองเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่สร้างสรรค์นักเตะที่เป็นระดับโลกในมุมเจ๊ดำนะเยอะมากทีมหนึ่งนะโรเบโตบาโจ เทพบุตรเปียทองคำของทีมชาติอิตาลีนี่ก็ชัดเจนนะได้บอลลงดอร์ด้วยนะแล้วก็มีเซเดรินซีดานอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยพาเวลเน็ตเวตต่อเนื่องเลยจากลาซิโอมายูเวนตุสนี่ระดับโลกต่อเนื่องนะอเลสซานโดเดลเปียโรตำนานหมายเลข10รับช่วงต่อมาจากโรบิบาโจนี่ก็ชัดเจนนะกับยูเวนตุสฟาบิโอคานาวาโรนี่ก็ใช่กองหลังกัปตันทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกปี 2006 เช่นเดียวกับจีจี้บูฟอนก็โด่งดังกับปาม่าก่อนจะมาเปรี้ยงสุดๆเป็นประตูมือหนึ่งของโลกอยู่ช่วงหนึ่งใหญ่ๆเลยก็กับยูเวนตุสนี่แหละนะถัดจากยูเวนตุสมาเอาเอซีมิลานในยุคหลัง3ฐานเสือดัชก็แล้วกันนะก็จะมีพวกจอร์จเวอาร์นี่กับบาลงดอร์ปี 95 นะ EP ที่แล้วเพิ่งเล่าไปริคาโดกาก้าทีมชาติบราซิลนี่ก็หล่อด้วยเก่งด้วยนะซลาตันอิบราฮิโมวิชก็มีช่วงเวลาที่ดีกับมิลานในรอบแรกรวมไปถึงรอบปัจจุบันด้วยนะเปาโลมาลดินี่ปังโกบาเรซี่เนี่ยกองหลังระดับตำนานของทีมชาติอิตาลีที่มิลานถึงขั้นต้อง retire เบอร์เสื้อเบอร์ 3 กับเบอร์ 6 อ่ะคิดดูแล้วกันว่าเก่งไม่เก่งอะนะอังเดรเชฟเชนโกนี่ก็ได้บาลงดอร์กับมิลานเหมือนกันแล้วก็กับทีมชาติยูเครนก็เก่งกาจเหลือเกินนะอันเดรียปิโล นี่เลย quarterback แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกช่วงหนึ่งเลยนะกับทั้งเอซีมิลานแล้วก็ไปต่อยอดที่ยูเวนตุสด้วยนะทีนี้มาที่อินเตอร์มิลานกันบ้างเจ๊ดำมองว่าอินเตอร์มิลานเนี่ย R9 เนี่ยโรนัลโดหลุยส์นาซาริโอเดลิมาเนี่ยก็เคยได้บาลงดอร์แล้วก็อยู่กับอินเตอร์แม้จะมีช่วงเวลาที่บาดเจ็บหนักกับอินเตอร์แต่เขาก็เก่งจริงๆนะจากบาร์เซโลนาแล้วมาอยู่อินเตอร์เนี่ยคือเก่งต่อยอดมาเลยสำหรับ R9 นะฮาเวียร์ ซาเนติแบ็คขวาของทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็สุภาพบุรุษลูกหนังอีกหนึ่งคนของวงการลูกหนังโลกเลยนะก็เป็นตำนานของอินเตอร์นะแล้วก็ระดับโลกจริงทั้งตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็เล่นได้มิดฟิลด์ตัวรับก็เล่นได้เก่งกาจไปหมดนะสำหรับซาเนตินะโรม่านี่ชัดเจนหนึ่งคนที่ใช่เลยคือฟรานเชสโกตอตติโอ้เจ้าชายหมาป่าคนนี้นี่ชัดเจนนะคาฟูไงแบ็คขวาของบราซิลนี่ก็เล่นกับโรม่าเหมือนกันอัลดาเอียกองหลังทีมชาติบราซิลนี่ก็โรม่าก็เก่งมากในยุคนั้นนะมาลาซิโอกันบ้างยุคมิเลเนียมที่ได้แชมป์ภายใต้การทำงานของสเวนโกรันเอริกเซนนะก็เคยเล่าไปแล้วด้วยเนาะฮวนเซบาสเตียนเวรอนมาเชโลซาลาสกองหน้าทีมชาติชิลีใช่ไหมซินิซ่ามิไฮโลวิชเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซอร์เบียเนาะแล้วก็ยูโกสลาเวียด้วยรวมไปถึงอเลสซานโดเนสตาก่อนจะมาเก่งสุดๆกับมิลานเนี่ยเป็นดาวรุ่งของลาซิโอนี่แหละมีกาเบรียลบาติสตูต้าด้วยแล้วก็ลุยคอสตาของฟิออเรนติน่าสองคนนี้ก็เก่งมากนะกับฟิออเรนติน่านะก็ไปถึงระดับโลกได้ในมุมเจ๊ดำนะอันนี้ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยเป็นความคิดเจ๊ดำก็อย่างที่บอกไปเล่าเท่าที่จำได้นั่นแหละนะก็นี่เป็นนักเตะที่เจ๊ดำคิดว่าเป็นระดับโลกตามที่แกถามมาแล้วเล่นให้กับทีมในกัลโช่เซเรียอานะณัฐวุฒิมีนักเตะคนไหนที่รับเบอร์เสื้อต่อจากตำนานสโมสรแล้วประสบความสำเร็จบ้างไหมครับเจ๊ดำโอ้โหมันก็ต้องแยกอย่างนี้ก่อนว่าแต่ละทีมก็มีเบอร์ตำนานไม่เหมือนกันเอาเท่าที่เจ๊ดำนึกออกแล้วก็จดไว้เนี่ยนะอ่ะเริ่มที่ทีมรักของเจ๊ก่อนก็แล้วกันนะนั่นก็คือเบอร์ลี่นั่นเองเฮ้จะบ้าหรือไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเอาเป็นเบอร์ตำนานก็เบอร์7ถูกไหมนับตั้งแต่ เริ่มยุคที่จะดำทันดูฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นไบรอัน ร็อบสันกัปตันมาเวลแต่ตอนนั้นต้องบอกแบบนี้หมายเลขเนี่ยเขาให้ใส่ 1-11 ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยไบรอัน ร็อบสันก็อยู่ในยุคที่ยังไม่มีปักชื่อด้านหลังเพราะว่ายุคที่เริ่มปักชื่อเนี่ยไบรอัน ร็อบสันก็ขยับไปสู่หมายเลข 12 เรียบร้อยแล้วเบอร์ 7 ก็สืบทอดต่อมาถึงเอริกคันโตนานั่นเองอันนี้ก็ชัดเจนนะตำนานคอปกตั้งนะถัดจากคันโตนามาก็เป็นเดวิดเบคแฮมนี่ก็ตำนานเหมือนกันก็ success ถัดจากเบคแฮมมาก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดและหลังจากคริสเตียโนโรนัลโดไม่ต้องนับและเบอร์ 7 ไม่ work แล้วจนมาเป็นเจ้าตัวมาใส่อีกรอบหนึ่งล่าสุดนี่แหละก็ถือว่าเป็นตำนานเบอร์ 7 ที่รับช่วงต่อกันมาแล้วก็ถือว่า work มากๆถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ช่วยให้ยูไนเต็ดยิ่งใหญ่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้สำหรับหมายเลข 7 ของยูไนเต็ดนะเอาไปต่อที่ลิเวอร์พูลกันบ้างลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆเบอร์ตำนานเนี่ยในมุมเจ๊ดำนะอย่างเบอร์ 7 ที่เขาว่าตำนานเนี่ยก็มีนักเตะไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จในเวอร์ชั่นที่มีปักชื่อแล้วนะที่นึกออกตอนนี้ที่ดังแล้วประสบความสำเร็จจริงก็หลุยส์โซเรสนะแต่ก็ส่วนตัวเนาะเพราะทีมก็ไม่ได้ success อะไรในยุคนั้นนะแต่เบอร์จริงที่เป็นตำนานเจ๊ดำมองว่าเบอร์ 9 กับเบอร์ 10 เบอร์ 9 เนี่ยคนแรกที่เจ๊ดำจำได้คือเอียนรัชและถัดมาก็จะเป็นร็อบบี้ฟาวเลอร์สองคนนี้ชัดเจนนะว่าเป็นตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลเนาะหลังจากนั้นก็มีคนนึงนั่นแหละคนที่แกคิดนั่นแหละแอนดี้คาโรไง บ้าหรือไงเฟร์นันโดตอเรสเบอร์ 9 ก็ประมาณ 3 คนนี้แหละที่เจ๊ดำมองว่าเฮ้ยเขาประสบความสำเร็จนะรับเบอร์ต่อกันมานะส่วนเบอร์ 10 เนี่ยจอห์นบาร์นส์ก่อนเลยปีกนิลกาลนะก็เป็นตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลถัดจากจอห์นบาร์นส์มาก็มีไมเคิลโอเว่นใช่ไหมเบบี้โกเนาะแล้วก็เฟลิเป้กูตินโญ่กองกลางบ่อน้ำตาตื้นนี่ก็เป็นตำนานลิเวอร์พูลได้อยู่นะแต่คือก็แฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยชอบเขาแล้วก็ถัดมาจากคูตี้ก็เป็นซาดิโอมาเน่ในยุคปัจจุบันนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเบอร์ 9 เบอร์ 10 ส่วนเบอร์ 8 ที่หลายคนมองถามถึงจะได้เบอร์ 8 ล่ะสตีเฟนเจอราร์ดก็ถือว่าเป็นตำนานของลิเวอร์พูลแล้วก่อนหน้านั้นก็เป็นพวกเอมิลเฮสกีออยวินเลออนฮัสเซนสแตนคอลิมอร์เงี้ยมันก็ไม่ตำนานเต็มปากนะแต่เจอราร์ดเนี่ยตำนานชัดเจนคนที่ต่อจากเจอราร์ดคือนาบิเกต้าเนี่ยโอ้โหอีกไกลหลายปีแสงเลยกว่าจะเทียบเท่าเพราะนั้นเบอร์ 8 ไม่นับแล้วกันเนาะเอามาต่อที่อาร์เซนอลบ้างอาร์เซนอลในมุมเจ๊ดำเนี่ยเบอร์ 10 เนี่ยพังที่ผายหมดเลยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันวิลเลียมกาลาสมาใส่ปั๊บจบเลยเลิกเลยเบิร์กแคมก็ทำมาดีๆฟานเบอร์ซี่ทำมาดีๆเนาะแต่ในมุมเจ๊ดำเบอร์ที่เป็นตำนานอาร์เซนอลที่มีคนสืบทอดแล้วมัน success คือเบอร์ 4 ปาติกเวราถัดจากเวรามาก็เป็นเชสฟาเบกาก็ชัดเจนนะเป็นกัปตันทีมทั้งสองคนเนาะไปที่บาร์เซโลนากันบ้างบาร์เซโลนาเบอร์ 10 ก็แล้วกันเท่าที่จำได้เบอร์ 10 นี่ก็จะเป็นริวัลโดนะริวัลโดมาก็เป็นฮูโรมันริเกลเม่นี่ขวัญใจเจ๊ดำถัดจากริเกลเม่ก็เป็นอาร์เทนและโรนัลดินโญ่นั่นเองถัดจากดินโญ่มาก็เป็นเลโอเนลเมสซี่ปัจจุบันเป็นของอันซูฟาติก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเลยส่วนที่พูดมาทั้งหมดเบอร์ 10 ของบาร์ซ่าชัดเจนว่าเป็นตำนานแล้วก็ success ต่อๆกันมาเนาะไปที่ยูเวนตุสกันบ้างยูเวนตุสก็เบอร์ 10 ที่เจ๊ดำมองนะโรเบโตบาโจอเลสซานโดเดลปิเอโรชัดเจนนะนี่ก็ตัวหลักของยูเวนตุสและทีมชาติอิตาลีถัดจากเดลปิเอโรมาก็เป็นคาร์ลอสเตเวสเตเวสก็โอเคอยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะประสบความสำเร็จกับยูเว่ถัดจากเตเวสก็เป็นปอลป็อกบาหมดป็อกบามาก็เป็นเปาโลดิบาล่าในปัจจุบันก็ถือว่าโอเคนะอยู่ในก้อนที่สามารถเรียกว่าประสบความสำเร็จได้หลังจากรับเบอร์ตำนานมาแล้วเนาะทีนี้ขยับไปดูที่ทีมชาติกันบ้างกันแล้วกันนะทีมชาติเนี่ยอย่างอาร์เจนตินาเบอร์ 10 ก็เดียโกมาราโดน่าแล้วก็มาเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ชัดเจนว่ายิ่งใหญ่ทั้งคู่เนาะส่วนของบราซิลเนี่ยเบอร์ 10 ก็ไล่มาตั้งแต่ไรเลยไรนี่ชุดแชมป์โลกปี 94 ใช่ไหมหลังจากนั้นมาสักพักก็มีริวัลโด มีโรนัลดินโญ่มีกาก้ามีเนมาปัจจุบันเป็นเนมาก็ถือว่าก็ success อยู่นะนี่ก็ประมาณนี้นะเท่าที่นึกออกนะตอนนี้แล้วจดๆออกมาก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับเบอร์ตำนานแล้วส่งต่อแล้วคนที่รับต่อมาก็ประสบความสำเร็จต่อเนื่องนะนิก TP7 ขอประวัติเปาโล ดิบาล่าหน่อยครับเจโอ้โหเปาโล ดิบาล่าเนี่ยในความทรงจำเจ๊ดำคือมันหล่อว่ะมันหล่อมากเลยแล้วก็เนี่ยท่าดีใจดิบาล่าแมสเนี่ย gladiator นักรบอ่ะก็ถือว่าเป็นนักเตะที่รูปลักษณ์ภายนอกดูดีมากแล้วก็มีฝีเท้าที่ดีด้วยแต่ที่ดำจำได้คือเขาดังกับปาเลโมนะชุดสีชมพูอ่ะในคาโชซราในอะไรเงี้ยแล้วก็ขยับจากปาเลโมมาอยู่กับยูเวนตุสแล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันแหละแต่จำปีไม่ได้นะว่าย้ายมาปีไหนแต่ว่ารู้สึกจะได้แชมป์เกือบทุกแชมป์กับยูเว่นะยกเว้นแชมเปี้ยนส์ลีกก็พวกโคปาอิตาเลียซูเปอร์โคปาพวกสกูเดโต้พวกนี้ได้หมดแล้วสำหรับดิบาล่านะใช้คำว่าเป็นกองหน้าได้อยู่แต่ปัจจุบันมันคือตัวรุกแหละที่เล่นด้วยเท้าซ้ายสไตล์การเล่นคือไปกับบอลได้ดีมีลูกยิงทีเด็ดจากเท้าซ้ายของเขาแล้วก็เทคนิคดีทักษะดีเคลื่อนที่ได้ดีเพียงแต่ว่าข้อเสียของดิบาล่าในมุมเจ๊ดำคือเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอบางปีดีก็ดีดีบางปีเงียบก็เงียบดี5นัดแย่2นัดเสมอตัว2นัดดี3นัดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ต่อยอดไม่ค่อยได้เท่าไหร่สำหรับฟอร์มการเล่นแล้วก็เป็นนักเตะที่ถูกยกย่องมานานแล้วว่าเก่งแต่มันยังไม่ peak สุดๆสักทีอ่ะกับทีมชาติเจติน่านี่ตัดทิ้งได้เลยคือแทบจะไม่ได้เป็นตัวหลักเลยบางเกมสำคัญสำคัญก็ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยติดทีมก็เป็นสำรองบางทีไม่ติดทีมเลยด้วยซ้ำนะสำหรับเปาโล ดิบาล่านะแล้วก็เป็นคนที่ยิงประตูสวยๆได้เยอะด้วยเท้าซ้ายของเขานั่นแหละแล้วก็ปัจจุบันก็ก้าวไปสวมปลอกแขนกับทีมยูเวนตุสในบางนัดแล้วด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้นะตอนนี้ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปเพราะว่าไม่มีตัวช่วยอย่าง CR7 แล้วเนาะสำหรับเปาโล ดิบาล่านั่นเองนะแต่ว่าจุดหนึ่งที่เจ๊ดำมองว่าเขายังต้องพิสูจน์ตัวเองคือในเวลาที่กดดันมากๆหรือในบางเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์เขาไม่ค่อยมาเท่าไหร่สำหรับเปาโล ดิบาล่าในมุมเจ๊ดำนะส่วนภาพจำก็นี่แหละดิบาล่าแมสนี่แหละท่าดีใจของสุดหล่อขวัญใจเจ๊คนแต่ว่ามึงเก่งสุดๆสักทีเถอะวะเปาโล ดิบาล่าเนาะ สวัสดีอีหอยหลอดทุกคนนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะจ๊ะก็อย่าลืมนะอยากร่วมสนุกลุ้นรับเสื้อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแบบนี้ฟรีๆนะพวกแก add กันไปได้เลยนะสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเจ๊ดำตรงนี้นะจ๊ะ @FC ไทยนะแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line มาไปที่ช่องค้นหาแล้ว search ได้เลย @FCTHAI @FC ไทยเขามีแจกเสื้อบอลทุกสัปดาห์นี่เสื้อแมนยูไนเต็ดเกรด player แบบนี้นะอย่าลืมนะไปร่วมสนุกกันได้เลยนี่เขาแจก อย่าพลาดนะของดีๆนะนำมาบอกกันแล้วนะ @FC ไทยง่ายได้กิจกรรมเขาก็ไม่ยากด้วยไปลุ้นกันเยอะๆเด้อ วีรพัฒน์ชูยังเสื้อกล้ามฟิตฟิตสีดำที่นักฟุตบอลเขาใส่กันไว้ด้านในเสื้อบอลเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรเหรอครับจริงๆมันเป็นเสื้อที่เอาง่ายว่าเป็นยกทรงของผู้ชายกันนมห้อยจะบ้าหรือไงยอกจริงๆแล้วมันคือเสื้อรัดกล้ามเนื้อบางทีเขาก็ใส่เอาไว้เพื่อรัดกล้ามเนื้อเฉยแต่บางครั้งเนี่ยหลังๆเนี่ยที่เขาใส่กันเยอะๆเนี่ยมันเป็นเสื้อรัดกล้ามเนื้อที่เขาเอาไว้ใส่เครื่องมือวัด heart rate อัตราการเต้นของหัวใจ วัด GPS เลยว่าระยะทางการวิ่งกี่กิโลในเกมนี้วิ่งไปตรงไหนไอ้พวก heat map ต่างๆอ่ะเขาใช้ตัวนี้แหละก็จะเป็นเสื้อกล้ามรัดๆนะแล้วก็ครึ่งตัวประมาณนี้แล้วก็จะมีเครื่องมือติดอยู่ด้านหลังตอนซ้อมไม่เท่าไหร่แต่ตอนแข่งเสื้อบางคนก็จะนูนๆตรงด้านหลังตรงแถวชื่ออะไรเงี้ยบนยอดเบอร์ก็ให้สันนิษฐานว่าใส่ตัวเสื้อรัดกล้ามเนื้อตัวนี้เอาไว้อยู่เสื้อรัดอกตัวนี้นะแล้วก็จะมีเครื่องมือติดอยู่ก็ตามนั้นเพราะว่าทีมแพทย์หรือว่าบรรดาสตาฟโค้ชเขาจะใส่ไว้เพื่อจะดูอัตราการเต้นของหัวใจว่าเฮ้ยอันตรายหรือเปล่าความฟิตเป็นยังไงรวมไปถึงการวิ่งไปไหนมาไหนด้วยจะได้รู้ว่าแท็กติกที่ใส่ลงไปเนี่ยต้องวิ่งอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งการเล่นแล้วมึงวิ่งมั่วซั่วไหมหรือว่ามึงเคลื่อนที่เยอะแค่ไหนในแต่ละเกมเขาจะได้มาพัฒนาแล้วก็ปรับให้กับนักเตะคนนั้นได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีวิวัฒนาการวิทยาศาสตร์การกีฬานั่นเองนะอุดมทรัพย์นกอยู่เจ๊ครับเล่าเรื่องฮาเวียร์ ซาวิโอล่าให้ฟังหน่อยครับโอ้โหนี่ก็เป็นหนึ่ง wonderkid ใน Championship Manager เลยนะเกมวางแผนฟุตบอลเนี่ยนะเจ๊ดำก็ใช้ก็อยู่เรื่อยๆนะเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์เพลทแล้วก็ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็เคยย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยหลังจากนั้นก็ระหกระเหินเบนฟิก้ามาลาก้าแล้วก็ว่าไปนะแต่ที่คนจะจำแม่นคือลิเวอร์เพลทบาร์ซ่ามาดริดนี่แหละแล้วก็กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดเล็กที่เขาคว้าแชมป์ได้ด้วยนะยูฟ่า U20 แล้วก็เป็นแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกด้วยปี 2004 นะสำหรับซาวิโอล่านั่นเองเจ๊ดำจำได้ประมาณนี้รูปแบบการเล่นของเขาก็เป็นกองหน้าตัวเล็กที่คล่องมีความเร็วไปกับบอลได้ดีแล้วก็ skill ทักษะนี่ก็เหมือนนักเตะอเมริกาใต้อะทักษะดีๆแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันไม่ได้คมมากแล้วที่สำคัญที่สุดคือเจ็บบ่อยก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ไปถึงจุดสูงสุดของอาชีพค้าแข้งสักทีสำหรับ wonderkid ใน Football Manager ใน Championship Manager สำหรับฮาเวียร์ ซาวิโอล่านั่นเองนะเป็นนักเตะอาร์เจนตินาที่จะทำเสียดายเหมือนกันนะอย่างว่าแหละบางทีนักเตะละตินเก่งมันก็ปรับตัวได้มันก็รอดบางคนปรับตัวไม่ได้การบาดเจ็บนู่นนั่นนี่ก็คืออีกหนึ่งคนที่อาจจะเป็นต้นแบบให้เปาโล ดิบาล่าที่จะดำเล่ามาสักครู่ดูไว้เป็นตัวอย่างว่าต้องก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้เป็นดาวรุ่งที่เก่งแต่พอพ้นจาก21 22 23มาแล้วมันไปต่อไม่ได้สำหรับฮาเวียร์ ซาวิโอล่านะแต่ก็ถือว่าเป็นภาพจำที่จำแม่นก็คือจากบาร์ซ่าไปอยู่กับมาดริดนี่แหละจะดำจำเขาแม่นที่สุดตรงนี้แหละส่วนเรื่องอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะส่วนตัวเจ๊ดำนะยักษ์ไหลอันนี้เขาไม่ได้บอกให้ฉันทำชื่อเขาเขาบอกว่าทำไมชาบีกับอิเนสตาต้องสลับเบอร์เสื้อกันครับทั้งในทีมชาติแล้วก็กับบาร์เซโลนาอ่ะบอกแบบนี้ก่อนชาบีเนี่ยกับบาร์ซ่าสวมหมายเลข6กับสเปนสวมหมายเลข8ส่วนอิเนียสตากับบาร์ซ่าสวมหมายเลข8กับสเปนสวมหมายเลข6เขาสลับกันแบบนี้ซึ่งถ้าตามความเข้าใจของเจ๊เนี่ยนะชาบีเนี่ยขึ้นชุดใหญ่บาร์ซ่ามาก่อนแล้วก็เลยได้สวมหมายเลข6เพราะตอนนั้นเบอร์8เนี่ยเป็นลูโดวิกชูลี่หรือไงเนี่ยแหละแล้วพออิเนสตาตามขึ้นมาปุ๊บอิเนสตาเนี่ยสวมหมายเลข24ก่อนกับบาร์ซ่าพอขยับขึ้นมาก็ชูลี่ออกพอดีก็เลยขยับไปใส่เบอร์8จริงๆทั้งคู่เนี่ยชอบเบอร์6อิเนสตาตอนเล่นทีมเยาวชนก็ชอบใส่เบอร์6นี่แหละแต่พอขึ้นมาชาบีใส่แล้วเขาก็เลยต้องขยับไปใส่เบอร์8แต่กับทีมชาติสเปนมันกลับกันเว้ยตอนที่ชาบีขึ้นชุดใหญ่ทีมชาติสเปนเบอร์6เนี่ยมันมีเฟร์นันโดเอโรใส่มีพวกดาบิดอัลเบดาใส่อะไรเงี้ยทำให้ชาบีก็ต้องขยับไปใส่เบอร์8ก่อนนั้นชาบีติดทีมชาติก็ใส่เบอร์19เบอร์20เบอร์อะไรเงี้ยเบอร์16อะไรพวกเนี้ยแต่พอ เป็นตัวหลักปุ๊บเบอร์ 6 มันไม่ว่างก็ไปใส่เบอร์ 8 มันก็เลยเป็นที่มาว่าชาบีอยู่บาร์ซ่าใส่เบอร์ 6 พอติดทีมชาติสเปนใส่เบอร์ 8 แบบนี้ถูกไหมพอกลับทีมชาติสเปนอิเนียสต้าเนี่ยเริ่มต้นจากพวกเบอร์ 19 เบอร์ 13 อะไรแบบเนี้ยจนสุดท้ายมาจบที่เบอร์ 6 เพราะเบอร์ 8 อีชาบีมันใส่อยู่แล้วพอเบอร์ 6 เป็นรอบของอิเนียสต้าเนี่ยพวกดาบิดอัลเบดาพวกรูเบนบาราค่าอะไรพวกนี้มันก็เลิกเล่นไปแล้วก็เป็นสล็อตที่ว่างพอดีก็เลยทำให้อิเนียสต้าสวมเบอร์ 6 ในทีมชาติสเปนนั่นแหละก็สลับกันแบบนี้แล้วก็มันก็มีเรื่องเล่าที่ดำเคยอ่านเจอคือง่ายๆว่าทั้งคู่ชอบเบอร์ 6 เหมือนกันแต่เหมือนพอคุยกันแล้วปุ๊บมันก็ลงล็อกแบบนี้ว่าชาบีบอกเอางี้กูใส่เบอร์ 6 ในสโมสรแล้วกันแล้วมึงไปใส่เบอร์ 6 ในทีมชาติกันแล้วแต่คู่นี้อายุห่างกันนะชาบีขึ้นมาก่อนแล้วอิเนียสต้าก็ตามขึ้นมาน่าจะประมาณนี้นะเท่าที่จำได้มันก็ไม่มีเรื่องแปลกอะไรหรอกมันก็เป็นเรื่องของไทม์ไลน์ช่วงเวลามากกว่ากับหมายเลขเสื้อเนาะปั่นประสาท Channel อยากให้เจ๊ดำเล่าเรื่องคาฟูครับโอ้ได้เลยคาฟูนี่ก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่นะในยุคก่อนนะเป็นห้างแบบไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าเป็นห้างแบบเหมือนพวก retail อะห้างขายส่งอะไรเงี้ยเหมือนพวกโลตัสพวกบิ๊กซีอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะเป็นสัญชาติจากฝรั่งเศสเข้ามาก่อนจะ run ต่อไม่ไหวก็บิ๊กซีก็เทคโอเวอร์ไปปัจจุบันคาฟูก็เปลี่ยนเป็นบิ๊กซีเรียบร้อยนะอ่ะตามนี้เรื่องของคาฟูที่ถามมานะใช่ไหมน่าจะใช่แล้วเนาะ บรรพตฟองงามเจ๊ดำครับทำไมจอร์จเวอาร์เนี่ยสัญชาติไลบีเรียครับที่เจ๊ดำเล่า EP ที่แล้วแต่ลูกชายของเขาทิโมธีทำไมเป็นอเมริกันครับโอ้โหมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะแกนะทิโมธีเวอาร์เนี่ยเกิดที่อเมริกาแล้วก็พ่อไปไลบีเรียถูกไหมก็เลือกเล่นได้ทั้งไลบีเรียทั้งอเมริกาแถมเจ้าตัวเนี่ยนะไปใช้ชีวิตในฝรั่งเศสเยอะด้วยก็มีโอกาสเลือกฝรั่งเศสได้ด้วยเป็นเด็กปั้นของปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกอเมริกันนั่นเองก็ไปเป็นนักเตะทีมชาติอเมริกามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแบบนั้นนั่นแหละก็พ่อลูกเล่นต่างทีมชาติกันมีให้เห็นอยู่พี่น้องเล่นต่างทีมชาติก็มีให้เห็นเคยเล่าไปแล้วเนาะอ่ะยกตัวอย่างคู่พ่อลูกที่เล่นต่างทีมชาติกันอย่างมาซินโญ่เงี้ยกองกลางทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลกปี 94 พ่อของเตียโก้แล้วก็ราฟินญาคันทาร่าเนี่ยเล่นให้บราซิลถูกไหมเตียโก้เลือกเล่นให้สเปนราฟินญาเลือกเล่นตามพ่อให้บราซิลอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าการถือพาสปอร์ตมันก็ถือได้2เล่มอ่ะสเปนบราซิลอะไรก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้เราถือเป็นสัญชาติคู่กันไปนะสำหรับของเมืองนอกเขาก็ทำมันได้แต่ของบ้านเรามันไม่ได้เนาะบ้านเราก็สัญชาติไหนก็ต้องสัญชาตินั้นเนาะธนกรธีรเชษฐ์เจ๊ดำครับชอบเพลงไหนของวง Bee Gees ครับแล้วก็ชอบคนไหนของสมาชิกวงมากที่สุดครับโอ้โหวงนี้เป็นวงที่เจ๊ดำ love มากโปรดปรานที่สุด1ใน 5 ของวงเมืองนอกเลยนะฟังมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าพ่อเนี่ยขับแท็กซี่เด็กๆก็ขึ้นรถพ่อก็จะมีเทปม้วนหนึ่งสมัยก่อนมันเป็นเทปอัดแต่ละเพลงของเมืองนอกมาแล้วก็เปิดฟังในรถก็จะมี BG เนี่ยเจ๊ก็จะถามพ่อนี่วงอะไรพ่อบอกอ๋อ BG เราก็เฮ้ยวงนี้มันเพราะจังวะก็มีสมาชิกก็คือแบร์รี่โรบินแล้วก็มอริส3คนนามสกุลกิฟตระกูลกิฟอะ BG ก็เลยย่อมาจาก Brothers Gibb ก็คือพี่น้องกิฟตระกูลกิฟก็ใช้ Bee Gees อย่างนี้นะก็มี 3 พี่น้องแล้วก็มีน้องคนเล็กคนชื่อแอนดี้กิฟส์ก็เป็นศิลปินเดี่ยวซึ่งก็เสียชีวิตไปคนแรกนะปัจจุบันเหลือคนเดียวแล้วเหลือแค่แบร์รี่กิฟพี่ใหญ่มอริสกับโรบินที่เป็นฝาแฝดก็ทยอยเสียชีวิตกันไปแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวนั่นเองก็เป็นคนที่เราชอบที่สุดก็คือแบร์รี่กิฟนี่แหละพี่ใหญ่ของวงที่เป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนแต่งเพลงแล้วก็เป็นคนรวบรวมน้องๆมาทำวงกันนะก็เป็น วงดนตรีจากอังกฤษที่ไปดังที่ออสเตรเลียก่อนแล้วก็ดังมาในยุค 60 70 ต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้ตอนแรกอ่ะเป็นวงร็อกนะเป็นป๊อปร็อกเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นวงดิสโก้ในยุค 70 ต่อ 80 นี่แหละพอดีว่าแบรี่เนี่ยตระกูลกิฟเนี่ยพี่น้อง 3 คนแบรี่โรบินมาริสเนี่ยไปคุยกับเอริกแคลปตันกีตาร์เทพอีกคนหนึ่งในยุคนั้นนะเขาก็คุยกันว่าเฮ้ยดนตรีร็อกมันจะไปยังไงแล้ววง Bee Gees ก่อนหน้านั้นก็ไม่ peak สักทีในแนวทางของร็อกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนดังแต่มันไม่สุดเอริกแคลปตันบอกว่าลองเปลี่ยนแนวสิโอว่านะ 70 80 เนี่ยมันเป็นช่วงฮิปปี้บุปผาชนเป็นช่วงของดิสโก้กำลังมา Bee Gees ก็เลยเฮ้ยเราก็ชอบเนี่ยงั้นเราเปลี่ยนแนวเลยจุดที่เปลี่ยนสำคัญที่สุดคือหนังเรื่อง Saturday Night Fever ที่ Bee Gees เนี่ยทำเพลงประกอบให้แล้วก็ดังมากชุดนั้น Night Fever Staying Alive More Than a Woman อะไรกัน You Should Be Dancing Grease อะไรพวกนี้เพลงฮิตแบบดิสโก้หมดเลยแล้วก็เพลงแรกที่เรารู้จัก Bee Gees คือ How Deep Is Your Love I know your eyes in the morning sun เนี่ย How Deep Is Your Love Is Your Love เนี่ยก็ว่ากันไปเพลงนี้ก็ฮิตมากนะ Massachusetts เพลงนี้ก็เพราะ I'm going back to Massachusetts นี่เพลงนี้เพลง Words is only words the words that all I have to take your heart away นี่แหละก่อนที่ Boyzone จะมา cover เนี่ยเป็นของ original เป็น Bee Gees นะ I Start a Joke ที่ตลกชอบมาเล่นโจ๊กต้องคนให้เละถ้าคนไม่เละมันไม่ใช่โจ๊กนี่แหละI Start a Joke นะ Alone เพลง Alone นี่จะทำชอบมาก I wanna be a rider rider cloud of smoke นี่เพลงนี้ก็เพราะนะมี Island in the Stream เวอร์ชันนี้มันเป็นของ Bee Gees แล้วก็มีที่ดังก็เป็นของ Kenny Rogers ที่ร้องกับผู้หญิงคนจะจำชื่อไม่ได้นะแล้วก็มี Our Love Don't Throw It All Away เพลงนี้ก็เพราะซึ้งมากนะ Run to Me ที่ออสการ์เดลาโฮยามา cover Run to me whenever you're lonely นี่ก็เพราะเพลงนี้เนาะ To Love Somebody ที่ Michael Bublé มา cover นี่ก็ของ Bee Gees นะ To Love Somebody To Love Somebody The way I love you ประมาณนี้เนาะ Too Much Heaven เพลงนี้ก็เพราะ Nobody gets too much heaven no more It's much harder to come back I'm waiting in line เพลงนี้ Too Much Heaven นี่ก็เพราะ จริงๆ เยอะมากนะ เพลงเพราะเพลงฮิตของ Bee Gees นะ แต่เพลงที่เจ๊ดำชอบเล่นกับพวกพี่นิน พี่ขนมที่วงก็มีพวกนี้แหละ How Deep Is Your Love I Start a Joke More Than a Woman หลายต่อหลายเพลง Alone พวกนี้ชอบนะ ก็นี่แหละที่พูดไปเนี่ยก็ฮิตหมดแหละ เพลงฮิตเขาเยอะมากจริงๆนะ ก็ไปลองหาฟังกันแล้วกัน พวกแกน่าจะชอบนะสำหรับเด็กยุคนี้ก็อาจจะไม่ทันก็ลองไปหาฟังอาจจะทันเพลงที่เป็นคนเอามา cover เอามาทำใหม่แล้วเนาะลองไปหาฟัง search ง่าย BEEGEES Bee Gees นั่นเองนะจ๊ะ เอาและนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่ 61 นั่นเองนะจ๊ะ ก็ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกเรื่องราวที่เจ๊ดำจำได้ก็เล่าให้ฟังแบบนี้จำไม่ได้ขออภัยไว้เลยก็แล้วกันเนาะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยแล้วก็ YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยก็แล้วกันเจอกันทุกวันพุธ6โมงเย็นแบบนี้นะก็แหมปวดสมองแต่ก็มีความสุขเวลาได้นึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยนะก็ถามเข้ามาแล้วกันทุกเรื่องแหละจะฟุตบอลดนตรีกีฬาบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ถ้าจำได้เล่าให้ฟังทั้งหมดนั่นแหละนะจ๊ะกับเล่าเท่าที่จำได้เจอกันใหม่พุธหน้าสำหรับสัปดาห์นี้ไปเว้ย